สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ ทุกข์ใจหนักก้อยรัชวินเสียใจถูกพาดพิงถึงลูกหลังเจอดราม่าวิ่งการกุศล ก่อนหน้านี้กลายเป็นเรื่องราวดราม่าระอุโซเชียลหลังนักแสดงสาวก้อยรัชวินวงศ์วิริยาออกมาชวนแฟนๆไปร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศล Esther Bunny Women's Run Presented by Etira ซึ่งจะจัดขึ้นที่ลากูน่าจังหวัดภูเก็ตแต่ว่างานนี้มีเพจหนึ่งโพสต์ภาพเกี่ยวกับงานวิ่งดังกล่าวพร้อมทั้งเขียนข้อความว่ามาแล้วก้อยภรรยาตูนชวนผู้หญิงออกมาวิ่งค่าสมัคร 3,500 บาท แบ่งให้มูลนิธิรามาธิบดี 100 บาท 10-11 กันยายนนี้ที่ลากูน่าโกรฟอร์ภูเก็ตทำให้เกิดเสียงวิจารณ์มากมาย ล่าสุดวันนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่า งานวิ่งครั้งนี้เป็นงานวิ่งปกติทั่วไป ซึ่งมีการรับสมัครเกิดขึ้นตามปกติ โดยทางผู้จัดงานได้มาคุยโปรเจกต์กับก้อย และอยากให้เราเป็นผู้สนับสนุนหลักในฐานะของพรีเซนเตอร์งานวิ่งในครั้งนี้ ซึ่งตัวเราเองมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้กลับมาจัดงานวิ่งเพื่อผู้หญิงอีกครั้ง และครั้งนี้มีการซื้อลิขสิทธิ์ตัวกระต่ายบันนี่ ความตั้งใจดีของผู้จัดงานในครั้งนี้ต้องการนำรายได้ส่วนหนึ่งไปมอบให้กับรายได้การกุศลคือมูลนิธิรามาธิบดี ซึ่งนอกจากจะชวนมาวิ่งแล้วเรายังจะได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วย ส่วนตัวเราแอบตกใจมากเพราะข่าวออกมาว่าค่าสมัคร 3,500 แต่เข้ามูลนิธิแค่ 100 บาท ส่วนตัวเราก็เครียดแต่รู้ว่าความจริงคืออะไรแล้วก็ชี้แจงข้อมูลที่เป็นความจริงออกไปแล้ว ซึ่งหลายคนก็เข้าใจเพราะรายละเอียดทุกอย่างมีใส่ไว้ในข้อมูลทั้งหมด เพียงแต่ว่าบางท่านอาจจะเข้ามาแล้วไม่ได้อ่านครบ ซึ่งเราก็ไม่ทราบจุดประสงค์ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในหลากหลายประเด็น แต่สุดท้ายแล้วก็อยากจะชี้แจงในความเป็นจริงที่สุด พอเห็นข้อความที่วิจารณ์ถล่มเรา เห็นแล้วก็ไม่สบายใจแต่การจะดับทุกข์ได้ดีที่สุดมันต้องดับด้วยตัวเราเอง ถามว่าจะทำให้เราจัดการยังไง เรารู้สึกว่าเราจัดการกับความรู้สึกตัวเองดีกว่า แล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสการจัดงานให้ดีที่สุด ให้คนที่เขามาสมัครวิ่งกับเราไปวิ่งในงานที่ดี ให้เขาวิ่งแล้วเขามีความสุขมีรอยยิ้มกลับบ้านไป นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับเราการฟ้องร้องไม่ได้ทำให้ก้อยมีความสุขไปมากกว่านี้ เพราะเราเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ ถามว่าทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์แต่การฟ้องไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแล้วสบายใจมากขึ้น ในทางกลับกันอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์มากขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเราก็ดับทุกข์ด้วยตัวเองและเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของการจัดงานดีกว่า แต่สิ่งที่เราไม่สบายใจมากที่สุดก็คือถูกพาดพิงไปถึงลูก เพราะถ้ามันแค่ตัวเราเราก็จะมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว เพราะเราก็เจอเหตุการณ์นี้มาค่อนข้างบ่อย แต่ถ้ามองในความเป็นแม่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากให้ลูกโตมาในสังคมมีไซเบอร์บูลลี่แบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็อยากจะข้ามไปเลยไม่อยากจะเอาสิ่งลบๆมาทำให้เราไม่มีแรงเดินหน้าต่อ เราอยากจะเดินหน้าต่ออย่างมีความสุขแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นที่มันเกี่ยวข้องกับลูกเราในอนาคตบางทีในฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องปกป้องลูกเราเหมือนกันนะซึ่งก็ไม่อยากพูดไปเยอะมากกว่านี้เพราะรู้สึกว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ